ดีซีอาร์ เฮลตี้ฟู้ด
ตาเห็นรูปรูปไม่เที่ยงเกิดดับตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ หูได้ยินเสียงเสียงไม่เที่ยงเกิดดับตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ จมูกได้กลิ่นกลิ่นไม่เที่ยงเกิดดับตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ลิ้นได้รสรสไม่เที่ยงเกิดดับตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ กายสัมผัสไม่เที่ยงเกิดดับตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ใจคิดนึกไม่เที่ยงเกิดดับตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ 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 ตาเห็นรูปรูปไม่เที่ยงเกิดดับตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ หูได้ยินเสียงเสียงไม่เที่ยงเกิดดับตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ จมูกได้กลิ่นกลิ่นไม่เที่ยงเกิดดับตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ลิ้นได้รสรสไม่เที่ยงเกิดดับตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ
กายสัมผัสไม่เที่ยงเกิดดับ
ตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ใจคิดนึกไม่เที่ยงเกิดดับตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ตาเห็นรูปรูปไม่เที่ยงเกิดดับตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ หูได้ยินเสียงเสียงไม่เที่ยงเกิดดับตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ จมูกได้กลิ่นกลิ่นไม่เที่ยงเกิดดับตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ลิ้นได้รสรสไม่เที่ยงเกิดดับตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับกายสัมผัสไม่เที่ยงเกิดดับตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ใจคิดนึกไม่เที่ยงเกิดดับตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับตาเห็นรูปรูปไม่เที่ยงเกิดดับตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ หูได้ยินเสียงเสียงไม่เที่ยงเกิดดับตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ จมูกได้กลิ่นกลิ่นไม่เที่ยงเกิดดับตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ลิ้นได้รสรสไม่เที่ยงเกิดดับตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับกายสัมผัสไม่เที่ยงเกิดดับตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ใจคิดนึกไม่เที่ยงเกิดดับตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ตาเห็นรูปรูปไม่เที่ยงเกิดดับตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ หูได้ยินเสียงเสียงไม่เที่ยงเกิดดับตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ จมูกได้กลิ่นกลิ่นไม่เที่ยงเกิดดับตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ลิ้นได้รสรสไม่เที่ยงเกิดดับตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ กายสัมผัสไม่เที่ยงเกิดดับตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ ใจคิดนึกไม่เที่ยงเกิดดับตัวฉันไม่เที่ยงเกิดดับ